ตำนานเมืองอุทัยเก่า เดิมนั้นเขียนอุทัย ภายหลังเปลี่ยนเป็นอุทัย ดังนั้นคำอู่ไทยจึงมีเค้าชื่อจากพื้นที่มากกว่า หมายถึงที่อยู่ของคนไทย เพราะในพื้นที่นี้ได้มีกลุ่มชาติพันธุ์มาอาศัยอยู่ก่อนแล้ว เช่น มอญ ละว้า ลุ กะเหรี่ยง เป็นต้น สังเกตจากชื่อเจ้าเมืองอุทัยเก่าคนแรกนามว่าพัตเบิด จึงน่าเชื่อว่าเป็นฝ่ายมอญมากกว่ากะเหรี่ยง ประการหนึ่ง กลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่ของเมืองอุทัยธานีนั้น มีหลากหลายเชื้อชาติ ส่วนใหญ่มีพื้นฐานมาจากบรรพบุรุษของมอญหรือพม่า แม้จะมีผู้คนกลุ่มอื่นๆ เช่น ละว้า ลุ กะเหรี่ยง และมีกลุ่มไอ้ลาว ไทลื้อ และคนไทยอยู่บ้าง แต่ก็ได้เคลื่อนย้ายไปทางด้านตะวันตกที่มีเส้นทางเดินอยู่ก่อนแล้ว ภายหลังจึงมีกลุ่มคนไทยและคนจีนเดินทางเข้ามาตั้งบ้านเรือนมากขึ้น